สวัสดีครับวันนี้จะผมจะมาทำให้ แอล อี ดี วิ่งเป็นตัวเลขนะครับ ทั้งหมดสองบรรทัดนะ จะทำให้ดูเริ่มต้นก่อน นี่ประมาณนี้ สังเกตนะครับตัวเลข สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปุ๊บขึ้นบรรทัดที่สองแล้วมันก็รันไปเรื่อยๆ แล้วมันจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ยครับ โอเค ขั้นตอนแรกไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวสอนแต่เริ่มต้นเลย เผื่อท่านไหนไม่ได้ดู อี พี เก่าๆว่ามาดู อี พี นี้ อี พี แรกก็อาจจะงงๆนิดนึงแน่นอนไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ นี่นี่ Arduino นะ ล่างสุด นี่ แอล ซี ดี อันนี้เลยโอเคส่วนโค้ดโค้ดก็ไม่มีอะไรมากครับ Ctrl C เดี๋ยวส่วนโค้ดผมจะทิ้งไว้ที่ description นะ ประมาณนี้ครับ ลองรันดู นี่เห็นไหมง่ายๆเลย มีอะไรมากครับ แค่ก๊อปโค้ดแปะก๊อปโค้ดแปะ โอเคงั้นก็ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ